ครับสวัสดีครับวันนี้เอาบรรยากาศ ที่ตลาดนัดในวันอาทิตย์ยามบ่ายๆนะครับช่วง4โมง เศษๆนะครับมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับบรรยากาศ ของ คนที่เอาสินค้ามาขายแล้วก็คนที่มาดูสินค้าเยอะมากเลยนะครับ ในด้านซ้ายมือนะครับเป็นที่ขายของนะครับเป็นตลาดนัดในวันอาทิตย์นะครับพ่อค้าแม่ค้าเอาสินค้ามาขาย เยอะมากๆนะครับอันนี้ก็ เอาทางเข้ามาให้ดูก่อนนะครับขนาดช่วงบ่าย3โมงเศษๆนะครับ3โมงเศษๆเนี่ย คนเยอะมากแล้วก็ในที่จอดรถก็แออัดนะครับเยอะมากๆเลยนะครับ เอาบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ คนเยอะมากๆนะครับในช่วงวันหยุดซึ่งวันนี้ก็โชคดีคือฝนไม่ตกนะครับ ฝนไม่ตกก็ ผู้คนนะครับก็เข้ามา เดินตลาดนัดในวันอาทิตย์นะครับ เยอะมากๆนะครับ เอาบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ คนเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ จราจรติดขัดมากๆนะครับ ก็มีสินค้าหลากหลายอย่างเลยนะครับมีทั้ง ของเก่านะครับ ตลาด ของเก่านะครับ ก็ ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับขายของเก่าขายอาหารสดนะครับ หลากหลายอย่างเลยนะครับที่พี่น้องเอามาขายนะครับซึ่ง ในบางส่วนก็มีทยอยเข้ามานะครับก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ กำลังเดินเข้ามาก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เป็นตลาดนัดวันอาทิตย์ตลาดสังกะสีนะครับ คนเยอะจริงๆนะครับในช่วงวันทุกๆวันอาทิตย์นะครับเยอะมากๆเลยนะครับก็สินค้าหลากหลายนะครับ เป็นคลองถมนะครับเป็นตลาดคลองถมใน มีของเยอะแยะเลยนะครับหลากหลายอย่างเลยนะครับที่ พ่อค้าแม่ค้าเอานำมาขายนะครับ ก็ทั้งด้านในและก็ด้านนอกก็จราจรค่อนข้างติดขัดพอสมควรนะครับในช่วง 4-5 โมงนะครับ 4-5 โมงนะครับอันนี้ก็ทางออกแล้วนะครับทางออกนะครับ ก็เอาทุกบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้รับชมไปด้วยนะครับ เผื่อใครได้มีโอกาสมาเส้นทางนี้นะครับก็จะได้ เข้าใจนะครับ หรือต้องการที่จะมาช้อปปิ้งก็เข้ามาได้ในวันอาทิตย์นะครับทุกๆวันอาทิตย์นะครับ ก็ทางเข้าก็ค่อนข้างแออัดนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ